สวัสดีค่ะทุกคนบูมินนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแกะรีวิวเคสกันนะคะ ก็แกะให้ดูเฉยๆแล้วก็ลองใส่ให้ดูนะคะ จะไม่ได้มีการรีวิวความคงทนนะคะiPhone ของบูมินนะคะ จะเป็นรุ่น 11 นะคะ iPhone 11 เนาะถ้าฟิล์มจะเข้าก็เข้านะคะ เพราะว่าแตกหนักมากนะคะ เหมือนใช้มาแบบ 10 ชาติได้แล้วนะคะ และอันนี้ก็คือเคสอันแรกนะคะที่ได้มานะคะ ที่ซื้อมาเอางี้ดีกว่า แล้วก็ได้ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งบูมิน่าสั่ง 11 ไป แต่ว่าดูเหมือนว่าเขาจะทำเป็นแบบนี้กันหมดเลยนะคะ เป็นแบบขอบตัดแบบ 12อะนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแกะกัน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอันแรกนะคะ iPhone 11 สีม่วงนั่นเอง เคสนี้เคสแรกนะคะ ที่ทุกคนเห็นไปแล้วนะคะ แล้วก็เคสนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองเคสอันนี้กันก่อนนะคะ เราจะมาลองใส่กันเลยนะคะ ว่าสีม่วงจะใส่กับสีชมพูได้หรือเปล่า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีความมี ตรงนี้นะคะ กันไว้ให้ แล้วก็จะนูนๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็โอเคเลยนะ น่ารักดีนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยเข้ากับสีม่วงเท่าไหร่ แต่ว่าก็ใส่ได้ เคสจะมีความหลวมๆนิดนึงนะคะ ทุกคน แต่ว่าก็โอเคเลย ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลย เป็น เหมือนสนูปี้นะคะคีฟลักนะคะ นี่น่ารักมากเลย ถ้าใส่กับสีขาวต้องน่ารักมาก ในส่วนของอันนี้ก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้อยู่ เพียงแต่ว่าตรงสีแดงกับสีน้ำเงินตรงนี้มันไม่ค่อยเข้ากับสีม่วงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าบูมินชอบขอบสีเขาที่มันมีแบบความขาวแบบขาวไข่ไข่ขาวครีมครีมแบบนี้มากเลยนะคะ ควรไปเปลี่ยนฟิล์มแหละ อันสุดท้ายนะคะ จะเป็นโดเรมอนนะคะ บูมินคิดว่าอันนี้น่ารักนะคะ ถ้าสมมติว่าโทรศัพท์เราเป็นสีขาวจะต้องน่ารักมากแน่ๆ โอ้ยได้อยู่นะคะ ทุกคนนี่ แต่ก็ไม่น่ารักเท่าไหร่ คือด้วยความที่เขาเป็นขอบตัดมาให้แบบนี้นะคะ มันก็จะแบบดูดีขึ้นมานะคะ จริงๆแล้วบูมินเป็นคนชอบขอบตัดแบบนี้นะคะ ตอนที่ซื้อ 11 ก็คิดอยู่ว่าแบบเมื่อไหร่เขาจะออกโทรศัพท์ที่มันเป็นขอบตัดแบบ iPhone 5 iPhone 4 อะไรเงี้ย แต่ว่า เขาออกมาตอน iPhone 12 ที่บูมินซื้อมาเนี่ยเหมือนจะมีตำหนินิดนึงตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่มันมีสีชมพูตรงนี้ ซึ่งมันขูดไม่ออก ก็ไม่เป็นไรก็คือตามราคานะคะ ในส่วนของเคสที่เป็นเคสโทรศัพท์ XR นะคะ เราไม่มีโทรศัพท์ให้ลองนะคะ เพราะฉะนั้นเราให้ดูเฉยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเท่ๆหน่อยนะคะ ถ้าเรามีโทรศัพท์สีดำมันก็จะสวยนะคะ อันนี้บูมินไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่อันนี้ก็เท่เหมือนกันนะคะ บูมินว่า มันโอเคเลยอะแล้วอันนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ นี่ทุกคนดู แข็งแรงนิดนึงนะคะ ขอบนี่จะแข็งนิดนึงนะคะ อันเมื่อกี้จะเป็นสีชมพูนะคะ เห็นไหม อันนี้จะเป็นแบบสีขาวนะคะ ซึ่งบูมินคิดว่ามันน่าจะ work กว่านะคะ มันขอบมันไม่หนาเท่าไหร่นะคะ เส้นขอบตรงนี้นะคะ เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ ถ้าสมมติว่ามีการซื้อเคสโทรศัพท์ใหม่ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกัน แล้ววันนี้บูมินไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ